เดี๋ยวนี้ใครๆก็ใช้มือถือ 5G กันนะคะ วันนี้อุ้มก็เลยมาอยู่ที่ AIS ค่ะ เครือข่าย 5G ที่ดีที่สุด ที่มีมือถือ 5G นะคะ หลากหลายแบรนด์เนี่ยให้คุณเลือกเยอะแยะมากมาย แต่วันนี้ไฮไลท์สำคัญนะคะ อุ้มมีมือถือ 4 เครื่องที่ต้องบอกว่าเป็นมือถือ 5G นะคะ สุดคุ้ม ราคาเริ่มต้นนะเพียงแค่พันกว่าบาทเท่านั้น คุณก็สามารถใช้งานมือถือ 5G ได้แล้ว จะมีรุ่นไหนบ้างและจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย เริ่มที่ตัวแรกนะคะกับ Redmi 10 5G ค่ะ ตัวนี้เป็นไฮไลท์เลยนะ เพราะว่ามันจะมีรุ่นที่เป็น RAM 4 กิกความจุ 64 กิกค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะ Exclusive ขายเฉพาะที่ AIS นะ ราคาเต็มของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 5,999 บาท แต่ถ้าซื้อที่ AIS เนี่ย ราคาที่คุณซื้อได้นะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ 1,234 บาทเท่านั้นเอง ยังไม่พอยังมีอีกรุ่นหนึ่งค่ะ ที่เป็นรุ่น RAM 6 กิกนะคะ ความจุ 128 กิก ราคาเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ 7,299 บาท แต่ว่าถ้าคุณซื้อที่ AIS นะคะ ราคาเริ่มต้นจะอยู่เพียง 999 บาทเท่านั้น ความเจ๋งของเจ้าเครื่องนี้นะคะ ก็คือมันมาพร้อมกับหน้าจออย่างกว้างเลย 6.58 นิ้วนะคะ refresh rate ของเขาเนี่ยจะเป็น 90 เฮิรตซ์ความละเอียดเนี่ยเป็นระดับ Full HD Plus นะคะ เห็นตัวมันแบบนี้นะ มันมาพร้อมกับแบตก้อนใหญ่นะคะ ถึง 5,000 มิลลิแอมแล้วก็ให้fast charge ที่ 18 วัตต์มาอีกด้วยค่ะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยยังให้นะคะชิปที่เป็น MediaTek เนี่ย Dimensity 700 ขนาด 7 นาโนเมตรมา ส่วนตัวกล้องหลังนะคะ ตัวนี้จะมี 2 กล้องเนาะ ตัวหนึ่งเนี่ยความละเอียดละ 50 ล้านพิกเซลค่ะ และอีกตัวหนึ่งจะเป็นเลนส์ depth นะ ความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล โดยรวมนะนี่เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ โดยเฉพาะนะคะ คนที่ชอบมือถือจอกว้างๆแบบนี้ และอีกตัวหนึงที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ ตัวนี้คือ OPPO A77 5G มันน่าสนใจยังไงรู้ไหมทุกคน ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับชิปนะคะ ที่เป็น MediaTek Dimensity 810 5G ตัวถือว่าแรงเลยนะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับแบตนะคะ ขนาดใหญ่ถึง 5,000 มิลลิแอมชาร์จไวมาก ๆ ถึง 33 วัตต์ ส่วนตัวจอนะคะ ถือว่าใหญ่ไม่เบาเลย 6.56 นิ้วนะคะ ความละเอียดระดับ HD Plus นะ ตัวจอตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ 90 เฮิรตซ์แล้วก็ตัวนี้ค่ะกล้องหลังเนี่ยจะให้มา 2 เลนส์ด้วยกันนะ ความละเอียดเลนส์ตัวแรกเนี่ยอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลค่ะ อีกตัวหนึ่งจะเป็นที่ 2 ล้านพิกเซลนะ ส่วนเรื่องของราคานะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับแรม6กิกความจุเนี่ยจะอยู่ที่ 128 กิกราคาจะอยู่ที่ 1999 บาทนะคะ แต่ถ้าคุณซื้อกับทาง AIS เนี่ย ราคาเริ่มต้นจะเหลือเพียงแค่ 2,290 บาทเท่านั้นเอง รุ่นถัดไปนะคะที่อยากจะแนะนำค่ะ ตัวนี้คือ Vivo Y30 5G นะคะ สิ่งที่ดีมาก ๆ เลยคือตัวนี้จะมาพร้อมกับชิปค่ะ MediaTek Dimensity 700 แล้วก็รองรับนะคะ 5G SA อีกด้วย ตัวนี้จะมาพร้อมกับ RAM นะคะ6 กิกความจุของตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ 128 กิก แล้วก็ตัวหน้าจอนะคะ จะมาพร้อมกับจอขนาด 6.51 นิ้วค่ะ ความละเอียดระดับ Full HD Plus เลยสวยเลยนะ กล้องด้านหลังค่ะจะมาพร้อมกับกล้อง 2 ตัวนะ ตัวหนึ่งความละเอียด 50 ล้านพิกเซลค่ะ อีกตัวหนึ่งความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะคะนี่ดูนิดนึงมันจะมีเขียนว่า 5G อยู่ตรงนี้นะคะ รับรองว่าใช้งาน 5G ได้แน่นอนค่ะ ราคาเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้เนี่ยราคาเต็มจะอยู่ที่ 8,699 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าคุณซื้อกับ AIS นะคะ ราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่เพียงแค่ 2,289 บาทเท่านั้น และตัวสุดท้ายที่อยากจะแนะนำในวันนี้นะคะ รับรองว่าแฟน Samsung ต้องชอบแน่นอน เพราะว่านี่คือ Galaxy A13 5G นะ คุณสามารถซื้อเจ้ารุ่นนี้นะคะที่ AIS เนี่ยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 1,290 บาทเท่านั้น จากราคาปกติ 1,999 บาท เพราะว่าตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับจอขนาดใหญ่ถึง 6.5 นิ้วนะคะ refresh rate เนี่ยจะอยู่ที่ 90 Hz นะ ความละเอียดระดับ HD+ ค่ะ ชิปเซ็ตนะคะจะเป็น Dimensity 700 นะ RAM นะคะจะอยู่ที่4 กิกค่ะ ความจุอยู่ที่ 64 กิกนะ ตัวนี้สามารถจะเพิ่ม Memory ได้อีกด้วยนะคะ ที่สำคัญนะตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับระบบชาร์จเร็วนะคะ 15 วัตต์ค่ะ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยจะให้มา 5,000 มิลลิแอมนะดูกล้องนิดนึงแล้วกัน กล้องตัวนี้นะคะจะมากับ 3 เลนส์นะ มีเลนส์หลักนะคะความละเอียด 50 ล้านพิกเซล มีเลนส์ depth แล้วก็เลนส์ macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลค่ะ เรียกว่าครบมากๆสำหรับเจ้าตัวนี้ และถามอุ้มนะคะว่าใน 4 ตัวนี้อุ้มแนะนำตัวไหนมากที่สุดค่ะอุ้มคงต้องแนะนำตัวนี้แน่นอน Redmi 10 5G เพราะว่าตัวนี้นะคะเขาทำโปร Exclusive กับทาง AIS ค่ะ เอาราคาเริ่มต้นก่อนละกันสำหรับรุ่น RAM 4 นะคะ ROM 64 กิกราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 5,999 บาท ซึ่งถูกที่สุดในทั้งหมด 4 รุ่นนี้ และยังไม่พอค่ะ ถ้าคุณซื้อพร้อมกับแพ็ค AIS นะคะ ราคาเริ่มต้นเนี่ยจะเหลือเพียง 1,234 บาทเท่านั้นเอง มาคุยเรื่องโปรนิดนึงละกันค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับโปร 5G Hot Deal Xiaomi นะคะ ปกติเนี่ยราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 899 บาทต่อเดือน แต่ว่าทาง AIS เนี่ยเขาให้ส่วนลดไปเลยนะคะ เดือนละ 200 บาท เหลือเพียงแค่ 699 บาทต่อเดือนเท่านั้น และที่ดีที่สุดนะก็คือเขาเนี่ยมีของสมนาคุณให้คุณด้วยค่ะ เริ่มจากอย่างแรกนะคะจะเป็น Sport Water Bottle มูลค่า 790 บาทค่ะ แล้วก็มีนะคะกระเป๋าสุดน่ารักเลยเป็น AIS 5G Tote Bag ราคาเนี่ยอยู่ที่ 690 บาท รวม 2 อย่างนะ เรียกว่าเอาไปคุ้มๆเลย แต่ต้องบอกก่อนว่าของมีจำนวนจำกัดนะ และนี่คือความสุดยอดนะคะของการมาซื้อมือถือ 5G ที่ AIS ค่ะ เพราะคุณจะได้มือถือนะคะที่สเปคครบค่ะ แพ็คคุ้มนะราคาดีแถมยังมีผ่อนอีกด้วย เอาเรื่องแรกก่อนเลยละกันเรื่องของสเปคนะคะ เหมือนที่ผมบอกไปใครที่สนใจนะคะ ตัว Redmi 10 5G ตัวนี้ค่ะ คุณยังได้โปรนะที่เป็น 5G Hot Deal นะคะของทาง Xiaomi อีกด้วย ที่สำคัญนะตัวนี้เนี่ยเน็ตเยอะนะคะ แล้วก็ FUP เนี่ยอยู่ที่3 Megabit per second เลย ยังไม่พอค่ะสำหรับใครนะที่ต้องการทำผ่อนนะคะ คุณยังสามารถทำผ่อนนะได้สูงสุดที่ 36 เดือน รวมทั้งนะคะยังผ่อนเนี่ยก็ตกเดือนละเพียงแค่ 305 บาทเท่านั้น และสุดท้ายนะคะ คุณยังสามารถนำเครื่องเก่านะคะ มาเป็นส่วนลดได้อีกด้วยใครสนใจนะคะก็สามารถนะไปดูได้ที่ AIS ทุกสาขาเลย เพราะว่ามีมือถือ 5G ให้คุณเลือกนะคะ ตามความต้องการของคุณนะ วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กันหน้า สวัสดีค่ะ